สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ในปีใหม่นี้นะครับ ก็ หายไปนานหลายอาทิตย์ <laughs> หลายอาทิตย์ก็คงเป็นเดือนมั้งนะครับ เพราะว่า ก็ทำการปรับปรุงอยู่นะครับ ก็พอดีได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ นะครับ ขายบอร์ดดีเหลือเกิน ขายบอร์ดดีเหลือเกินนะครับ ก็เลยมีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ ซื้อเครื่องละ 1,700 <laughs> ขายดีมาก มีกำไรอยู่ 1,700 <laughs> ได้เครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องละ 1,700 ก็ พอได้ ถ่ายวิดีโอนะครับ ลงคลิปลงอะไรก็พอแล้วนะครับ เรา ไม่ใช่ อะไรล่ะ ไม่ใช่หนุ่มสาวที่จะต้องเอาแบบแพงๆหรอกนะครับ เราเอาสาระความรู้นะครับ ยังไงก็ขออวยพรนะครับ ปีใหม่นะครับ ให้ท่าน FC ทั้งหลาย อ้าวมากวนแล้วออกไปนอกก่อนตาไลฟ์สดอยู่
ขอกระดาษหน่อย
ขอกระดาษเหรอเอาไปลูกตาให้อันนึง อย่ามากวนตานะเอาตาให้
สามพัน
ไปครับไป
สามพันครับ
สะนี่สองแล้วเอาตาให้อีกอันนึง ไปลูก ไปเล่นข้างนอกนะ
ครับ
ตาไลฟ์สดอยู่ไปลูก
ครับ
ครับไปค่อยๆเดินนะลูกนะ
ของอะไรอ่ะ
ค่อยๆเดินไปไปตาไลฟ์สดอยู่ไปลูกไป นี่ เอาไปทั้งกล่องไป ถือไปอย่ามากวนตานะ ตาทำงานอยู่ ครับ ก็ปีใหม่นะครับ มาพบกันนี่ก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วไม่พอนะ ต้องมีเงินในกระเป๋าคือร่ำรวยเยอะๆก็แล้วกันนะครับ มาวันนี้นะครับ ก็เอาปัญหา ที่สมาชิก นะครับ อยากรู้กัน ก็เอามาตอบนะครับ ก็พอดีมีบอร์ดเก่าๆอยู่นะ มีบอร์ดเก่าๆนะครับไม่นะครับ มีบอร์ดเก่าๆบอร์ดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขดลวดใช่ไหมครับ กับ R เห็นไหมเข้าพันอยู่ บางวงจรอาจจะมีเฉพาะขดลวดนะ หลายๆท่านอาจจะงงว่าเขาใส่ไว้ทำไมขดลวดนี้นะครับ อันนี้ก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะบอร์ดเก่า นะบอร์ดเก่าตัวนี้ก็ค้นหานะครับ ก็เจอก็เลยเอา มาให้ดูกันนะครับ ว่าเขาใส่ไว้ทำไม นะครับ คอยตัวนี้นี่นะครับ เราอาจจะเห็นในวงจรอื่นๆนะครับ ที่เป็นเครื่องขยายในระบบ OCL นะครับ OCL นี่จะใส่ นะครับ บางครั้ง OT ก็ใส่ บางวงจรเขาก็ใส่นะ ก็เคยเห็นอยู่นะครับไม่ใช่ไม่เคยเห็นแต่เคยเห็นผมนี่เคยเห็น นะครับใน OT ก็ใส่ แต่จะพูดถึงเขาจะใส่อะไรก็แล้วแต่ จะพูดถึงใน OCL นี้เขาใส่ไว้ทำไมนะครับก็จะเล่าให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับเขาใส่ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะใส่ไว้เพื่ออะไรครับที่ความถี่ อ้าว F นี่ความถี่นะ ที่ความถี่สูงนี่ ความถี่สูงสูงนะครับ พอเครื่องขยายเสียงนี่อาจจะขยายสัญญาณที่เป็นความถี่สูง ที่เกินหูมนุษย์ได้ยิน นะครับเกินหูมนุษย์ได้ยินพอถึงความถี่หนึ่งนะครับ L นี้นี่ขดลวดนี่นะครับ ก็จะทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ให้วงจรขยายนั้น เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งก็หมายความว่า นะครับ จำกัดไว้นะครับเท่านั้นแหละ นะครับจำกัดไว้เท่านั้นที่ความถี่นั้นไม่ขยายอีกแล้ว นะครับ จะจำกัดความถี่สูงไว้ค่าหนึ่ง นะครับ วงจรขยายก็จะมีค่าเท่ากับ1ก็คือไม่ขยายอีกแล้วที่ความถี่สูงๆนั้น นะครับ ซึ่งขยายไปมันก็ไม่มีประโยชน์นั่นเองนะครับขยายไปก็ไม่มีประโยชน์ ขยายไปมากๆก็ทำให้เครื่องขยายหลอนนั่นเองนะครับจึง ทำให้วงจรขยายนั้นนะครับหยุดเท่านั้นแหละ นะครับหยุดเท่าที่ เพียงพอเท่าที่ความถี่นั้นแหละนะครับมีค่าเท่ากับ1นั่นเอง นะครับ ก็คล้ายๆอะไร Unity ใช่ไหมวงจรUnity นะครับ ก็คล้ายๆวงจร ที่มันจะไม่ยอมขยายอีกนะครับที่ความถี่สูงเกินไปกว่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นตัว จำกัด ความถี่สูงนั่นเอง ไม่รู้จะขยายไปทำไมก็ขยายเท่านั้นแหละหยุดแค่นั้น นะครับ อันนี้ก็คงจะพอได้ประดับความรู้กันนะครับ ไม่ใช่ไว้ฟิลเตอร์ก็ไม่ใช่ฟิลเตอร์ไม่ใช่อะไรหรอก นะครับ ครับวันนี้ก็ คงมีเท่านี้นะครับ สำหรับปีใหม่เดี๋ยว เย็นๆก็จะทำอีกคลิปหนึ่งให้ลงกัน ลงกันให้ได้ความรู้กันนะครับ บางครั้งเราก็สงสัยใช่ไหม นะครับ เกี่ยวกับ OTL ก็มีข้อน่าสงสัย นะครับเกี่ยวกับทรานซิสเตอร์นี่นะครับคู่ match pair นี่ หลายท่านก็สงสัยนะครับ การจัดคู่ match pair นี่บริษัทเขาจัดมาให้ว่าเบอร์นี้คู่กับเบอร์นี้ จริงๆแล้วนี่ในความเป็นจริงมันก็มีหลักการของมันอยู่นะว่าเราจะจัดยังไงเราเลือกเองก็ได้ไม่ต้องตามเขา นะ ไม่ต้องตามเขาก็ได้ แต่มันเพราะเราทำอยู่ในหลักเกณฑ์อยู่ เราจับมาใส่กัน บางครั้งการจับมาใส่กันเนี่ยเราได้น้ำเสียงดียิ่งขึ้น นะ ได้น้ำเสียงดียิ่งขึ้นอีก นะ คลิปต่อๆไปก็เชิญติดตามนะครับจะได้สาระดีๆนะครับแม้กระทั่งว่าทรานซิสเตอร์เหล่านี้นะครับ เราจะผสมผสานยังไงให้ได้เสียงที่ถูกใจ ก็จะมาบอกเป็นเบอร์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 ไปนะเพื่อประกอบการสร้างนะครับเครื่องเสียงให้ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับ ผมรู้จากการวิจัยและทดสอบ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังท่านอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะ ติดตามเรื่อยๆนะครับช่องของเรานะครับก็ดูโฆษณาด้วยนะครับ ให้พอมีค่า M100 <laughs> ค่า M100 สักหน่อยนะ เอานะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับมาเจอสิ่งดีๆนะครับวันนี้เข้าใจแล้วนะครับว่าคอยนี่เขาใส่ไว้ทำไม เพื่อ ให้วงจรนั้น นะครับ มีค่าการขยายเท่ากับ1ที่ความถี่นั้นๆนั่นเองนะครับก็เป็นความถี่ที่สูงเกินกว่าหูมนุษย์ได้ยิน ก็ไม่ขยายเกินนั้นอีกแล้วประมาณนั้นแหละความหมายนะครับ สวัสดีครับ